ใครอยากสวยใสไม่ต้องพึ่งมีดหมอฟังทางนี้เลย วันนี้พี่วีและน้องลูกตาลจะพาเพื่อนๆไวซ่าไปพบกับเคล็ดลับความสวยที่ไม่ต้องง้อศัลยกรรม แล้วไปรู้จักกับบิวตี้กูรูตัวแม่ เรียนรู้วิธีการแต่งหน้าแบบจะจะเพื่อนๆไวซ่าอย่าพลาดเชียวนะครับ เฮ้ยน้องลูกตาลกระจกแตกเลยเหรอ
เอ้ยอะไรไม่มี
โห
มาเมื่อไหร่เนี่ยมานั่งเลยมา
เฮ้ย
ไม่มีเช็คเรตติ้งนิดหน่อยไม่มี
ทำอะไร เช็คเรตติ้งอะไรตอนนี้แต่ว่านี่เวลานี้ทักทายเพื่อนๆดีกว่าครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาซ่าในสิ่งดีๆเพราะมีดีเราจึงกล้าซ่ากับรายการเว็บซ่าซ่าซ่าเว็บซ่า by TruePlookpanya.com
รายการวาไรตี้สำหรับคนรุ่นใหม่ในรูปแบบเว็บไซต์ on TV ที่จะพาเพื่อนๆมาสนุกหน้าจอและไปคลิกต่อที่หน้าเว็บค่ะ
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมน้องลูกตาล
เห็นอะไรไหน
เห็นอะไรเปล่า
ไม่มีไม่เห็นทำไมเหรอ
เมื่อกี้นี้ครับ เพื่อนๆครับผมเห็นสโนไวท์กำลังส่องกระจกแตกอยู่ฮะ
จะบ้าเหรอพี่วี
ฮะใช่เปล่า
ไม่แตกเติกอะไรสักอย่างหรอกพี่วีก็
อันนั้นนะ
เนี่ยช่วงนี้ลูกตาหน้าโทรมไงค่ะก็เลยแบบว่าต้องดูผิวหน้าตัวเองนิดนึงเพราะว่าเนี่ยมีแต่สิวหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พี่วีว่านะพี่
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะพี่วีลูกตารู้แล้วค่ะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฮิตการทำโบท็อกซ์เหลากรามแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์กันค่ะเอ๊ะว่าแต่พี่วีจะพาลูกตาไปทำใช่ไหม
ไม่เลยครับไอการโบท็อกเหลาคางอะไรของน้องตาลมันเจ็บนะน้องตาลไม่กลัวหรอเข็มเงี้ยมีดเงี้ยน้องตาลไม่กลัวหรอ
อืม กลัวด
เอิ อใช่ไหม
เออแต่ว่าที่กลัวมากกว่าเข็มมีเนี่ยก็คือ
อืม คือ
การทำแล้วผลลัพธ์ไม่ได้ดั่งใจเราไงแบบ
ไม่สวย
มีเน่าอย่างเงี้ยแบบอักเสบหนองไหลอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไหวพี่วี
เจ็บ ที่เป็นอยู่ก็แย่อยู่แล้วเนาะ
อ้าว
แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับวันนี้เลยน้องลูกตาลจะได้รู้จักการสวยใสแบบไร้มีดหมอ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ถูกต้อง
น่าสนใจมากพี่วี
อย่ารอช้า
ได้ค่ะ
เราไปดูกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะไปกัน
ไปเล ย
พี่วีจะพาลูกตาลไปหาใครเหรอคะลูกตาลแอบตื่นเต้นนิดนึงละ
นิดนึงนิดนึงไม่ต้องตื่นเต้น
เอ้างั้นลูกตาลตื่นเต้นมากเลย
ไม่เป็นไร มากๆใช่ไหม
มากๆเลย
ถ้าระดับน้องลูกตาลตื่นเต้นมากขนาดนี้นะคนที่พี่เตรียมมาเจอน้องลูกตาลนะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆใช่แล้วเพราะคนนี้ครับเขาเป็นถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความสวยความงามนั่นเอง
อ๋อจริงเหรอ
และผิวหนังด้วยนะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้าหน้าแห้งหน้ามัน
เออ อืมอืม
กระผิวหนังหมองคล้ำตาแดงไม่เกี่ยว
เออไม่ใช่
นะฮะน้องลูกตาลเตรียมคำถามไปปรึกษาเขาได้เลยครับ
โอ้โหดีเลยค่ะพี่วีเอ๊ะว่าแต่อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าคะ
ตรงไหน
ตรงนู้นไง ไปหาเขากันเถอะ
อ๋อไปดิไปดิ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ นี่ไงน้องลูกตาลหมอกิฟต์ครับแพทย์หญิงจันทราภาจันทราสุขนะฮะที่จะมาให้ความรู้กับเราทั้งสองคนรวมถึงเพื่อนๆวัยซ่าด้วยในเรื่องของความสวยความงาม
แล้วถ้าอย่างลูกตาลเนี่ยค่ะอยากจะสวยใสแต่ว่าไร้ศัลยกรรมอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ก็เริ่มก่อนเลยก็ต้องดูก่อนว่าสภาพผิวมีปัญหาอะไรไหมอาจจะปรึกษาแพทย์ ผิวหนังนะคะว่าผิวแบบนี้เหมาะกับครีมแบบไหนมียาตัวไหนที่ช่วยได้ไหมวิธีการที่จะทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์อยู่สม่ำเสมอก็คือการที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหลีกเลี่ยงแสงแดดเพราะว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดการแก่ของผิวพูดง่ายๆวิตามินได้จากทางไหนบ้างก็ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรากระตุ้นให้เกิดความสวยขึ้นมาจากภายในให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยการดื่มน้ำดื่มน้ำวันละหลายๆแก้ววันละ8แก้วขึ้นไปพวกนี้ก็จะช่วยให้ผิวเราดูสุขภาพดีคือในคนไทยจะเข้าใจว่าผิวที่ดูแล้วสุขภาพดีน่าจะเป็นผิวขาวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผิวที่มีสุขภาพดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผิวขาวจริงแล้วคนที่เป็นผิวขาวเนี่ยผิวจะบอบบางยิ่งกว่าคนที่เป็นมีสีผิวสีอีกซะด้วยซ้ำเพราะว่าคนที่ผิวขาวเนี่ยเสี่ยงต่อการที่จะโดนแดดทำลายผิวได้มากกว่าเพราะเขามีตัวที่ปกป้องผิวเนี่ยน้อยกว่าคนที่มีผิวสีเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวที่มีสุขภาพดีจริงๆแล้วก็คือสีอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเป็นผิวที่เนียนนะคะแล้วก็ไม่ได้แห้งมีความชุ่มชื้นที่พอเหมาะพอสมอันนี้คือผิวที่ดี
แล้วการใช้เนี่ยฮะอย่างที่บอกว่ามีผลิตภัณฑ์
อือฮึ
พวกว่าผิวขาวกลูตาไทโอนอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
มันใช้มากเกินไปเนี่ยส่งผลเสียจริงๆใช่ไหมครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารที่เขาเรียกว่าเป็น antioxidant หรือว่าเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระในการรักษาเนี่ยบางทีอาจจะมีบ้างที่ แพทย์เอามารักษาแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นรักษาในเรื่องของโรคระบบประสาทอย่างเช่นพาร์กินสันอัลไซเมอร์หรือว่าอาจจะเอามาใช้ร่วมกับการให้
อืม
chemotherapy หรือว่าเคมีบำบัดเพื่อลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัด แต่ว่ามันมีคนใช้ไปแล้วเริ่มสังเกตว่า สีผิวดูขาวขึ้นแต่ว่ากลูตาไทโอนเนี่ย มันก็มีอยู่ในอาหารอย่างเช่นพวกปลาพวกโปรตีนที่มีประโยชน์เช่นพวกเวย์โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยก็มีกลูตาไทโอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์พวกโปรตีนจากเนื้อปลาเวย์โปรตีนผักผลไม้พวกนี้ก็จะทำให้เราได้วิตามินแล้วก็รวมถึงกลูตาไทโอนที่
อืม
เป็นในแง่ของทางธรรมชาติที่ไม่ได้ต้องกินเข้าไป ส่วนวิตามินที่เกี่ยวข้องกับผิวนะคะ
อืม ครับ
ที่ทำให้ผิวดูสดใสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E แล้วรวมถึง Q10 พวกนี้เนี่ยเมื่อทานร่วมกันเนี่ยก็จะช่วยให้เกิดคล้ายๆเป็นการบูสต์ในเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยดูมีสุขภาพดีด้วยนะคะ
ครับ แล้วอย่างคอลลาเจนล่ะครับ
คอลลาเจนเนี่ยหมอไม่แน่ใจว่าการกินเนี่ยเขาต้องการผลคืออะไร แต่ว่าในผิวของคนไข้ที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นหรือว่าผิวที่ตากแดดบ่อยๆ
ครับ อืม ครับ
คอลลาเจนจะเสื่อมสภาพหรือกลายเป็นคอลลาเจนที่ไม่แข็งแรง แต่ว่าในปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีรายงานชัดเจนนะคะว่าการกินคอลลาเจนเนี่ยมีประโยชน์ มากน้อยแค่ไหน
คือว่าทุกวันนี้นะคะลูกตาลเห็นแบบครีมออกมาเยอะเลยค่ะเราจะมีวิธีการเลือกครีมเหล่านั้นยังไงคะ
ก็ต้องดูในเรื่องของวันหมดอายุวันผลิตนะคะ ควรจะต้องมี หรือว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดไม่มีอย่างน้อยครีมพวกนี้ควรจะต้องมาจากโรงพยาบาลนะคะ ถึงจะเชื่อได้ว่าโอเค ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในครีมนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นสารปนเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นปรอทหรือว่าพวกโลหะหนักต่าง
อย่างเมื่อกี้หมอพูดเรื่องของส่วนประกอบครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดส่วนประกอบที่มันไม่เหมาะสมบางทีเขาอาจจะไม่ได้เขียนเอาไว้ใช่เพราะฉะนั้น
ๆค่ะ ค่ะ ไม่ได้เขียนไว้ ใช่เป็นการปนเปื้อนใช่ไหมคะ
มีวิธีการเลือกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็อย่างหนึ่งที่จะทำให้อุ่นใจได้ก็คือการที่มีตราอย.
ตราอย
ว่า มีการตรวจสอบมาว่าครีมนี้ได้มาตรฐานไม่มีสารปนเปื้อนมีตราอย.ก็ทำให้เราอุ่นใจได้ระดับหนึ่งว่าโอเคครีมนี้ใช้ไปแล้วน่าจะปลอดภัย
อืม ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ามีน้องๆเพื่อนๆวัยซ่านะฮะที่กำลังสนใจในเรื่องของความสวยความงามและอาจจะหันไปพึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึงการศัลยกรรม
อือฮึ
อยากจะให้คุณหมอฮะให้คำแนะนำอะไรหน่อยดีกว่า
อย่างแรกเลยนะคะเรื่อง ความสวยงามกับศัลยกรรมศัลยกรรมเนี่ยถ้าเกิดทำโดยแพทย์ที่เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ฝีมือดีเนี่ยก็สามารถทำให้ปลอดภัยแล้วก็ออกมาสวยงามได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่ามันเหมาะกับตัวเราไหม
ครับ
ในคนที่ยังไม่พร้อมในปัจจุบันเนี่ยก็มีทางเลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Botox Filler ในเรื่องของเลเซอร์อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ ย้อนกลับได้พูดง่ายๆก็คือพอหมดฤทธิ์มันก็กลับมาสู่สภาพเดิมเป็นผิวเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในคนที่อาจจะยังไม่มั่นใจว่าทำศัลยกรรมแล้วออกมาสวยหรือเปล่า
อืม ครับ
อาจจะเริ่มจาก step แบบนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องประเมินดีๆว่าเราพร้อมหรือเปล่า
เรามาพูดถึงเรื่องของอาชีพหมอกันบ้างดีกว่าครับในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ฮะจะต้องมีคุณลักษณะยังไงบ้างฮะแตกต่างกับแพทย์แขนงอื่นยังไงครับ
ก็อย่างแรกเลยต้องรักแล้วก็สนใจก่อน
อื
<laughs> เพราะว่าการเรียนผิวหนังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเรียนในเรื่องของโรคเป็นหลัก
ครับ
ก็คือเป็นโรคผิวหนังสนใจทางด้านนี้ก่อน เมื่อสนใจแล้วก็ต้องมีพื้นฐานที่ดี ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ internal medicine ดีพอสมควร หรือว่าที่ภาษาไทยก็คืออายุรกรรม ซึ่งอายุรกรรมเนี่ยเป็นพื้นฐานของทุกวิชาที่จะไปเรียนต่อเฉพาะทางเป็นแพทย์
ครับแล้ววันนี้เราทั้งสองคนนะฮะรวมถึงเพื่อนๆไวซ่าเนี่ยได้ความรู้จากคุณหมอมาเยอะมากเลยฮะ
ค่ะ <laughs>
ทีนี้นะน้องลูกตาแล้วก็พี่วีจะได้ไปดูแลผิวหน้ากันให้ใสกิ้งเลยทีเดียวนะกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งเฮ้ย
อ่ะ <laughs> โอเคโอเค
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ ใช่ครับผมนะยังไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมบางชนิดในเครื่องสำอางอาจเจือปนสารเคมีที่เป็นอันตรายก่อให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองได้วันนี้วีมีตัวอย่างสารเคมีที่เพื่อนๆควรระวังมาบอกกันครับ อย่างแรกก็คือไฮโดรควิโนนเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางทาฝ้าหากใช้ในระยะยาวจะก่อให้เกิดผลเสียอย่างมากเช่นแพ้ระคายเคืองและทำให้ผิวหน้าดำคล้ำกลายเป็นฝ้าถาวรได้ต่อมาก็คือโซเดียมลอเรตซัลเฟตพบได้ในโฟมล้างหน้ายาสีฟันและในแชมพูมากที่สุดอาจก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ในบางคนดังนั้นหากมีผิวบอบบางแพ้ง่ายควรหลีกเลี่ยงนะครับส่วนฟอร์มาลดีไฮด์ช่วยฆ่าเชื้อโรคและเชื้อราต่างๆพบมากในยาทาเล็บสบู่และแชมพูหากสูดดมมากๆอาจเป็นอันตรายต่อระบบหายใจได้ครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นส่วนประกอบหลักในสบู่แชมพูน้ำยายืดผมซึ่งเป็นสารที่มีความเป็นด่างสูงจึงอาจทำให้ผิวหรือหนังศีรษะแห้งลอกหรือเกิดการอักเสบได้เลยครับ และสุดท้ายก็คือสเตียรอยด์สารอันตรายที่ก่อให้เกิดความผิดปกติของผิวหนังได้ผู้ผลิตจึงมักไม่ระบุชื่อลงไปในฉลากดังนั้นเพื่อนๆควรเลือกเครื่องสำอางที่น่าเชื่อถือมีเลขทะเบียนอนุญาตจำหน่ายหรือตราที่รับรองว่าผ่านการตรวจสอบแล้วกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ตาเนี่ยเหมาะกับน้องลูกตาลมากเลยนะมันจะเบาๆใสๆโอ๊ย
น้องลูกตาลลูกตาลโอ้โหไปอยู่ไหนมา
โอ๊ย
ไปหมด
พี่เดินหาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่นู่นค่ะเมื่อกี้
อยู่นู่นอ๋อลูกตาลอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึงครับพี่
ตอนนี้ไม่อยู่ค่ะ
ลูกตาลอยู่นี่ครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงอยู่กับพี่หญิงแย้ค่ะ
เออ ครับผม
หญิงแย้นนทพรธีรวัฒนสุขค่ะ
อ่า
เอ้
จะบอกว่าผมเนี่ยฮะเป็นแฟนคลับของพี่หญิงแย้มานานมากแล้วฮะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ผมติดตามคลิปวิดีโอตลอดเลย
ตามคลิปที่แต่งหน้าแล้ว
ค่ะ
แต่งหน้าแต่งหน้าตามด้วย
ก็แต่งหน้าตาม เออ
ไม่ได้แต่งฮะแต่ว่าผมเนี่ยติดตามความสวยความงามของพี่หญิงแย้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นี่พูดถึงพี่หญิงแย้ค่ะมาพูดถึงความสวยความงามกันดีกว่าเนาะ
อืม ครับ
นี่ไงเห็นพี่หญิงแย้สวยๆงามๆอย่างนี้อยากจะรู้ค่ะว่าพี่หญิงแย้เนี่ยมีเทคนิคการแต่งหน้ายังไง
แย้จะเป็นคนที่แต่งหน้าค่อนข้างจะสไตล์แบบว่าเดิมๆไปเรื่อยๆ คือเลือกสิ่งที่สวยที่สุดให้กับใบหน้าของคนแต่ละคน
อ่าฮะ
บางคนอาจจะเข้าใจว่าโอเควันนี้แต่งตัวสีชมพู
ชมพูครับชมพูครับ
ตาต้องชมพูหรือเปล่าบอกตรงนะคะว่าไม่ได้
อ่า
เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าตาชมพูเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าดูบวม ตาดูบวมออกมา
อ๋อ
เพราะว่าการใช้สีชมพูเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มความนูนของใบหน้าของเรา
อืม
ทำให้หน้าบาน
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญ เทคนิคของแย้เลยเนี่ยก็คือเรื่องแสงและเงา คือมันเริ่มต้นมาจากการที่แย้เนี่ยเป็นคนหน้าแบน เป็นจริงหน้าแบนมากสมมติว่าเราถ่ายรูปหน้าตรงเนี่ยเราจะเป๊ะสุด เพราะอะไร เพราะว่าเราเข้าใจเรื่องแสงและเงาเป็นอย่างดี
แย่ค่ะแล้วอย่างนี้ความยากของการแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันคืออะไร
ความยากของการแต่งหน้าก็คือพื้นฐานของคนแต่ละคน อย่างเช่น
อ๋อ
แย้เคยแต่งให้คุณบี้เดอะสกา
อืม
มีคลิปหนึ่งไปดูได้ใน YouTube ช่องแย้ทีวีนะคะ
บี้เดอะสกา ครับผม
แต่งให้บี้เดอะสกา
เป็นยังไง
ยากมากอ่ะ
ทำไมอะเนี่ย
เพราะ
คือทุกอย่างเขาก็โหนกใหญ่
อ่าฮะ
ตาตี่ไม่มีชั้น
อุ๊ยตายละ
คิ้วแบบ คือเข้าใจว่าคือแบบ อุ้ยตายแล้วฉันจะแต่งเขาให้แบบเปลี่ยนจากนายให้เป็นนางได้ยังไงเปลี่ยนบี้ให้เป็นบาร์บี้
เออ อ่า
บาร์บี้
มันก็รู้สึกว่า
แบลเชีย
นั่นแหละคือความยาก แล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดเลยสำหรับยายาคิดว่าการแต่งหน้ายังไงให้เป็นที่ถูกใจของคนที่เราแต่งให้ อันนี้ยากที่สุด
ให้มีแย้เนี่ยพูดถึงเทรนด์การแต่งหน้าตอนนี้หน่อยยุคนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างมีการเปลี่ยนแปลงมายังไงบ้างแล้ว
ค่ะ คือแย้ก็ไม่กล้าจะเคลมนะคะว่าเทรนด์ไหนที่มาแรงที่สุด แต่แย้รู้สึกว่าเทรนด์ที่มันเหมาะสมกับสาวไทย
ครับ
หรือวัยรุ่น
อืม
อย่างนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าการแต่งให้เป็นธรรมชาติที่สุด โดยที่ยังสวยอยู่
อยากให้พูดถึงนี้หน่อยละกันผมเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ผมไม่แต่งหน้าแต่พี่แย้จะมีวิธีการดูแลอะไรยังไงบ้างไหม
เอางี้เรื่องผู้ชายเนี่ยบอกตรงเลยนะเสียเปรียบ คือเราเป็นคนดังกันอย่างเงี้ยใช่ไหมออกกล้องเราต้องลงรองพื้น
ครับ
ต่อให้เป็นผู้ชายก็ต้องลงรองพื้นแต่ถามว่าชีวิตจริงบนท้องถนนเนี่ย
อืม
ถ้าเห็นผู้ชายลงรองพื้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
แปลกนะ
เก
ต้องเป็นเก้งกวางอะไรซัมติงใช่ไหมแยจะแนะนำตรงนี้เลยแยว่าจริงๆผู้ชายเนี่ยรองพื้นไม่ผิด
อืม
แต่ต้องเลือกให้ถูกเบอร์ เลือกให้ถูกกาลเทศะไม่ใช่ว่าหน้าเทาอะ
หน้าเทาผมเคยได้ยินหน้าเทาได้ยินบ่อยมากเลยช่วงนี้
ใช่ ใช่
อะไรเออาเอหน้าเทาตลอด
คือแบบ
เออ
ไปทำอะไรมาไปเผาถ่านมาหรือเปล่าหน้าเทาเชียว
บรรยายหน่อยแล้วกันหน้าเทาคืออะไรอย่างเงี้ยให้นิยามมันหน่อย
หน้าเทาก็คือ รองพื้นผิดเบอร์ คือ
เข้มกว่าสีหน้าถูกไหม
เอาง่ายๆ โดยเฉพาะ especially เวลาถ่ายรูปใช้แฟลช
อืม
มันต่างกันมากเลยอันนี้นี่เหลืองแบบเหลืองน้ำตาลแบบ
อ๋อเข้าใจ
autumn อะ <laughs> แต่ข้างบนนี่
<laughs> แล้วหน้า
winter <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคือเห็นเยอะเอาง่ายๆไปดูใน
<laughs> อ๋อ
IG ของพวกหนุ่มๆที่ชอบเที่ยวกลางคืนอะเราจะเห็นได้ว่าโอ้โห
อ่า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 
คือบางคนใส่แขนยาวมาก็แล้วด้านเอามือขึ้นมาโอ้โหคนละสีใช่อันนี้เขาเรียกว่าหน้าเทาหรือบางคนเขียนคิ้วแบบเนี้ย
เออชัดเลยฮะ
บางทีเขาก็เข้าใจว่าโอเคการที่เราคิ้วตั้งๆชี้ๆอย่างเงี้ยมันทำให้หน้าดูเข้มดูเซ็กซี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเขียนคิ้วที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะให้มัน
เออ
soft หน่อยให้มันมีส่วนโค้งนิดนึงหรือว่าไม่ต้องมาโก่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยจะหน้ามันจะดูแบบ soft ลงแนะนำว่าจริงๆแล้วโกนช่วงหัวคิ้วก็ได้เพื่อให้คิ้วมัน soft ลงนะคะก็เป็นเทคนิคที่อยากจะแนะนำที่หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าคิ้วนั้นสำคัญ ขนาดนี้
ครับอยากถามพี่หญิงแย้นิดนึงดีกว่าความเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับวัยรุ่นสมัยนี้ฮะ พี่หญิงแย้คิดว่าเขาให้ความสำคัญให้ความสนใจกับเรื่องของความสวยความงามมากเกินไปหรือเปล่าฮะทั้งที่เขาก็ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยฮะ
โอเคงั้นพูดถึงเรื่องวัยเรียนแล้วกัน
อืม
ตอนนี้
อืม
แยก็จะได้เห็นว่าโอเคมีใครมาทำศัลยกรรมบ้าง ทีนี้ก็มีพวกนักเรียนเยอะมากซึ่งบางคนอายุไม่ถึง20
ครับ
ทีนี้อายุไม่ถึง20ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมาเซ็นอนุญาตนะให้ลูกสาวฉัน
เซ็นยินยอม
อ๋อ
ทำนู่นนี่นั่น
inform consent ไป
ใช่ถูกต้องนะคะแต่ว่าปัญหาคือบางคนก็แบบแหละแอบพ่อแม่มา ให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเซ็นให้บ้างนู่นนี่นั่นมีจริงๆมีจริงๆแล้วก็สิ่งที่น่ากังวลอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ physical ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปหน้า โดยเฉพาะถ้าคนอายุต่ำกว่า17หมอบางท่านจะไม่ทำให้เลยเนื่องจากว่าทำเสร็จปุ๊บก็ต้องแก้
อ๋อ
ใบหน้าของคนเราเนี่ยมันจะเจริญเติบโตจนสุดเนี่ยประมาณอายุ20
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 20 หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ำกว่า 17 เนี่ยใบหน้าของคนเราจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากโดยเฉพาะผู้ชายนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าอายุต่ำกว่า 17 ไปทำเนี่ยณวันนั้นซิลิโคนยาวขนาดนี้เหมาะกับฉัน แต่ผ่านไป 2-3 ปีซิลิโคนสั้นเลยจ้าจมูกจริงฉันอยู่นี่มันก็เลยแบบกลายเป็นว่ามันต้องแก้ใหม่บ่อยๆและการแก้ใหม่บ่อยๆไม่ใช่เรื่องดีเนื่องจากว่าในการแก้ใหม่แต่ละครั้งเนี่ยหมอต้องผ่าเสร็จเย็บเสร็จเกิดอะไรเกิดแผลเป็น
เป็นไงครับ <laughs>
ซึ่งเราไม่รู้ไงแผลเป็นมันอยู่ข้างใน
อ่าฮะ เออเออเออ
เดี๋ยวนี้ทำจมูกเขาจะผ่าจากข้างในนะคะทีนี้พอเกิดแผลเป็นเนี่ยถ้าเราแก้ครั้งต่อไป มันก็จะเกิดแผลเป็นขึ้นอีก แล้วแผลเป็นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ขัดขวางไม่ให้ยาชาเดินไปได้
อ๋อ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าแบบยิ่งทำยิ่งเจ็บอยากจะให้เด็กๆเนี่ยต้องคิดดีๆนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าจะทำจริงๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่พาไป
ครับ
ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้บางคนเขาก็เห็นความสำคัญของเรื่องความสวยความงามมากกว่าสิ่งอื่น ให้ priority เป็นอันดับต้นๆ
ใช่
ก็เลยอยากจะฝากบอกน้องๆเลยว่าอยากจะให้ลำดับความสำคัญในชีวิตให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องเรียนนะคะ ต้องมาก่อนเลย
เอาพูดถึงเคล็ดลับความสวยความงามของพี่หญิงแย้ดีกว่า
ได้ค่ะ ก็นอกเหนือจากเรื่องการแต่งหน้าทุกวันแล้วเนี่ย มันอยู่ที่คือเรื่องของบุคลิกภาพ
อืม
บางคนอาจจะเข้าใจว่าแย้แค่ทำศัลยกรรมแต่งหน้าก็มีชื่อเสียงได้แล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วเราต้องหาเสน่ห์ในตัวให้เจอว่าเสน่ห์ของเราคืออะไร
อ่าฮะ
เราต้อง present ตัวเอง เราต้องนึกเสมอว่าทุกวันคือการสมัครงานวันแรก
present ตัวเองออกมา อืม
ถ้าเราคิดได้อย่างนี้ทุกวันของเราก็จะกลายเป็นวันที่มีคุณค่า และโอกาสก็จะเข้ามา เพราะโอกาสเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาตอนไหน เหมือนเบ็ดตกปลาอย่างเงี้ย ตกปลาไปปึ้ง ปลาก็ไม่รู้ว่าเบ็ดมันจะมาเมื่อไหร่
อืม
เกี่ยวอะไรกัน <laughs> ไม่ อันนี้เปรียบเทียบให้ดู
เออ <laughs> เห็นภาพเห็นภาพนะเห็นภาพโอกาสเป็นเรื่องของโอกาส
ใช่ไหมคือเราไม่ใช่ คือเราไม่รู้เลยไงว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่
เออ
แต่ถ้าเราพร้อมที่จะฉวยโอกาสนั้นน่ะ ทุกวัน
อืม
มันก็จะเป็นโอกาสของเรา
อ
สักวันหนึ่งมันก็จะมานะคะ
ืม
มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องความสวยความงามเท่านั้นค่ะ มันรวมไปถึงเรื่องสุขภาพของเราเองด้วย
อืม
แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องอาหารการกิน
ครับ
ก็คือเราควรจะพึ่งไปที่ธรรมชาติ ถ้าเรารู้สึกว่าโอเค เริ่ม overweight ละ เริ่มน้ำหนักเกิดอ้วนขึ้น เราก็ลดอาหารเอา ไม่ใช่ว่าต้องพึ่งสารเคมี พึ่งยาปฏิชีวนะ พึ่งนู่นนี่นั่นหมด
ไม่ดีเนาะ
ใช่ มันอยู่ที่ใจของเรานะคะ
ครับนอกจากจะสวยจากภายนอกแล้วนะฮะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือสวยจากภายในนั่นเองคิดดีทำดีเป็นคนดี
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หญิงแย้มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแต่งหน้าให้ใหม่นะคะบังเอิญว่าเจ๊รับจ็อบไว้
ได้เลยจัดเต็มเลยนะ
ใช่
<laughs>
ไปก่อนนะคะ
น้องตาล พี่หล่อขนาดน้องลูกตาลละสายตาจากพี่ไม่ได้เลยจริงเหรอ
โอ้ยพี่วี กล้าพูดมากอะสาบานเลยค่ะไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยโอ้
คิดบ้างก็ได้
ไม่เอาอะเนี่ยกำลังตรวจสอบดูหน้าพี่วีอยู่ก็หลังจากที่เราไปพูดคุยกับพี่หมอกิฟ
ว่า อืม
แล้วก็ beauty guru คนเก่งมาแล้วไงผู้ตาลก็เลยได้เคล็ดลับสุขภาพแล้วก็ความงามเนี่ยเยอะเลยค่ะพี่วี
อ่าฮะ
เนี่ยกะจะคิดว่าจะสถาปนาตัวเองเป็น beauty guru คนใหม่ซะหน่อย
สถาปนา
<laughs>
ไม่ได้มั้งลูกตาลไหวหรอ
เอาทำไมอ่ะก็นี่ไงลูกตาลมีความรู้แน่นเพียบเลยเนี่ยนะกะจะทำเป็นแบบว่ามีให้เพื่อนๆไว้ซ่าเนี่ยส่งเป็นแบบว่าข้อความอะไรอย่างเงี้ยมาในรายการแล้วก็จะได้ตอบกันทางเว็บไซต์อะไรเงี้ย
อืม ไม่ดีน้องลูกตาล
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดน้องลูกตาลแนะนำอะไรผิดไปล่ะทำยังไงรับผิดชอบได้ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆวัยซ่าของผมเนี่ยหน้าพังขึ้นมา
เออ
จะรับผิดชอบยังไง
ไม่เป็นก็ไม่เป็นละ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยลูกตาลขอแนะนำเมนูอย่างหนึ่งค่ะที่เกี่ยวกับสุขภาพและก็ความงามนี่แหละ นี่เลยค่ะเพื่อนๆคลิกเข้าไปที่เมนูนอกห้องเรียนค่ะ แล้วก็คลิกไปที่บันเทิงค่ะเลือกหัวข้อรักสุขภาพนี่เลยก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมาแนะนำแล้วก็อัปเดตกันมากมายเลยค่ะทั้งในเรื่องการเลือกทานอาหารแล้วก็การออกกำลังกายค่ะพี่วี
ครับ
รับรองว่าจะทำให้ไวซ่าเนี่ยนะมีสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกเลย
โหยถ้าเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะให้เป็นหน้าที่พี่วีเลย
อืม ได้เลยค่ะ
โดยเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้นะฮะคลิกเข้าไปดูที่หัวข้อรับมือหนาวแบบไม่เสียแผนไดเอทครับที่จะแนะนำการเลือกทานอาหารและก็การออกกำลังกายแบบง่ายๆ
อืม และสำหรับของลูกตาลเนี่ยนะคะจะขอแนะนำเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะขอเลือกนี่เลยค่ะเคล็ดลับเรียวค่ะเพรียวสวยแบบ Girls' Generation
허벅지 하나, 둘, 셋, 다섯. 바깥쪽 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯. 무릎 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯. 다시 무릎 하나.
จริงของลูกตาลนะฮะ
อืม
ขาวสวยจริงๆด้วย
เอ๊ะว่าแต่ขาวสวยนี่คืออะไร
ฮะหมายถึงทำออกมาแล้วขาวสวยจริงๆด้วย
อ๋อ
ออกกำลังกายมาแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นก็ยกให้พี่วีไปอืมโอเคดีดี
ใช่ใช่ งั้นพี่ขอแนะนำหัวข้อต่อไปเลยแล้วกันนะครับ
อืม
รับรองว่าเหมาะกับน้องลูกตาลมากๆด้วยนี่ไง3ผลไม้เพื่อหุ่นสวยครับที่สาวๆควรทานนะและจะเป็น6เครื่องดื่มสลายหน้าท้องน้องลูกตาลชอบทานอะไรก็เลือกได้เลย
โอ้ยสุดยอด อืมเอ๊ะว่าแต่พี่วีว่าลูกตาลอ้วนเหรอ
เปล่าใครจะไปว่า Beauty Guru ประจำรายการเว็บซ่าของเราได้ลงคอแล้วครับทั้งสวยทั้งขาวหุ่นดีด้วย
เอ้ยเขินนะพี่วี
ใช่ฮะ หน้าท้องนี่ไม่มีพุงเลยครับ
เอ้ย เดี๋ยวพี่วีก็
แกล้งชมยังไม่รู้ตัวอีกครับ
ว่าอะไรนะพี่วี
เปล่าครับเปล่าไม่มีนี่
อ๋ออ๋อเหรอ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
โอเคค่ะ
เฮ้ยน้องลูกตาครับหมดเวลาแล้วเรามาลาเพื่อนๆกันดีกว่า
โอเคได้เลยค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้ากับรายการเว็บซ่า by TruePlookpanya .com ซ่าในสิ่งดีๆเพราะมีดีเราจึงกล้าซ่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เว็บซ่า by True ปลูกปัญญา .com สวัสดีครับ สัปดาห์หน้ามาต้อนรับวันพ่อด้วยการมาชื่นชมกับพระอัจฉริยภาพในการใช้ภาษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วไปพูดคุยกับนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงถึงความรู้สึกและความภาคภูมิใจที่มีต่อพ่อของแผ่นดินห้ามพลาดกันนะครับ